สวัสดีครับ ผมนาย Siriwat KuadKaew จะมาสรุปเนื้อหา ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน บทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ด ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอ ผ้าทอในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เนื้อหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย บทนี้กล่าวถึงผ้าทอในแต่ละภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ผ้าทอภาคเหนือ ผ้าทอในบริเวณภาคเหนือหรือล้านนา ปัจจุบันคือบริเวณภาคเหนือได้แก่ จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน จนถึงดินแดนบางส่วนของประเทศพม่า ประเทศจีน และประเทศลาว ผ้าพื้นบ้านภาคเหนือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือ ผ้าไทยยวน ผ้าไทลื้อ ผ้าของกลุ่มชนทั้งสองได้แก่ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน และเครื่องบูชาตามความเชื่อที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ เครื่องนุ่งผู้หญิงของกลุ่มไทยยวนและไทลื้อมีส่วนประกอบคล้ายคลึงกัน ผ้าทอภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ สิบเก้า จังหวัด ประกอบด้วยกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างๆ มากกว่า ยี่สิบ ชาติพันธุ์ ได้แก่ หนองคาย นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำภู เลย มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี การตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคอีสานของกลุ่มชนเผ่าไทยเชื้อสายต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มไทยลาว เป็นกลุ่มชนที่มีการผลิตผ้าพื้นบ้านของภาคอีสานแพร่หลายที่สุด แต่ยังแยกเป็นกลุ่มย่อยตามวัฒนธรรมได้อีกหลายกลุ่ม เช่น ลาวกาว ลาวพวน ลาวโซ่ง ลาวคั่ง กลุ่มชนเหล่านี้มีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน ยามว่างจากงานในนา ผู้หญิงทอผ้า ผู้ชายจักสาน เป็นคำกล่าวที่สะท้อนให้เห็นภาพการดำรงชีวิตและสังคมของชาวอีสาน ดังนั้นการทอผ้าจึงเป็นงานสำคัญของผู้หญิง ผ้าที่ทอจะใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม ได้แก่ เสื้อ ซิ่น โซ่ง โสร่ง ผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ เครื่องนอน หมอน มุ้ง ผ้าห่ม และเครื่องใช้ที่จะถวายพระในงานบุญประเพณีต่างๆ เช่น ที่นอน หมอน ผ้าห่ม คัมภีร์ ผ้ากาบ ผ้าพระเวส ผ้าทอภาคกลาง ผ้าทอตามกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่ กลุ่มไทพวน ไทยวน ไทดำ เป็นต้น กลุ่มเชื้อชาติไทยลาวเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคกลางด้วยสาเหตุทางการเมืองในอดีต ผ้าทอในบริเวณดินแดนภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจดเขตประเทศมาเลเซีย ที่มีความยาวของพื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ภูมิประเทศแผ่นดินแคบและคาบสมุทร ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกทอดไปตามอ่าวไทย ได้แก่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส การทอผ้า เช่น ผ้าบ้านนาหมื่นศรี ผ้าก่อยอ นอกจากผ้าทอพื้นบ้านภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เช่น ผ้ายกนครศรีธรรมราช ผ้าพุมเรียง ผ้าบ้านนาหมื่นศรี ผ้าก่อยอ ชาติพันธุ์ในภาคอีสานได้แก่ เผ่าไทลาว เผ่าผู้ไท ลาวโซ่ง กุลา ชาวกูย ชาวเขมร ไทญ้อ ไทโล้ ไทแสก ไทข่า ชนเผ่ากะเลิง เป็นต้น วิธีทอผ้า อุปกรณ์หรือเครื่องมือสำคัญในการทอก็คือ เครื่องทอ ซึ่งคนไทยพื้นบ้านในภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสาน เรียกกันว่า กี่หรือหูก ภาคใต้เรียกว่าเก กี่หรือหูกพัฒนาขึ้นมาจากหลักการเบื้องต้นที่ต้องการให้มีการขัดลายกันระหว่างด้ายเส้นยืนกับด้ายเส้นพุ่งเป็นจำนวนมากเพียงพอที่จะให้เกิดเป็นผืนผ้าขึ้น ผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีในการทอซึ่งมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามลวดลายที่เกิดจากการทอบนผืนผ้า เช่น ผ้ามัดหมี่ ผ้าแพรวา ผ้าสไบ ผ้าจก ผ้ายกดอก ผ้าโสร่ง ผ้าขิด ผ้าพื้น ผ้านุ่ง ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน ผ้าทอกับวิถีชีวิตของคนในแต่ละจังหวัด มีประวัติที่มาของการผสมผสานภูมิปัญญาคนในท้องถิ่น ผ่านผืนผ้าที่มีความหลากหลายของผ้าแบ่งตามกรรมวิธีการผลิตผ้า บางก็เป็นแบบผ้ามัดหมี่ผ้าขิดหรือลายชิด ผ้าจกหรือลายจก และผ้าแพรวา เป็นต้น จังหวัดบึงกาฬ ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหมากเบ็ง จังหวัดเลย ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย จังหวัดหนองคาย ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนาคใหญ่ จังหวัดหนองบัวลำภู ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายขิดสลับหมี่ จังหวัดอุดรธานี ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าขิดไหมลายก้นหอย จังหวัดนครพนม ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้ามูก จังหวัดมุกดาหาร ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแก้วมุกดา จังหวัดสกลนคร ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนครธรรม ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง วัฒนธรรมการทอผ้าของชาวอีสานได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนจากหลายพื้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในภูมิภาคอีสานปัจจุบัน แต่ละกลุ่มจะมีลักษณะและลวดลายกรรมวิธีการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โดยในอีสานเหนือเป็นแหล่งทอผ้าฝ้ายได้แก่ ผ้าขิด อีสานกลางเป็นแหล่งทอผ้าไหมได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าหางกระรอก เป็นต้น ผ้าขิด เกิดจากการใช้ด้ายพุ่งพิเศษเพื่อใส่สีและลวดลายต่างจากสีพื้น ผ้ามัดหมี่ เป็นการสร้างลวดลายวิธีย้อมสี โดยออกแบบลวดลายก่อนย้อมสีด้วยเส้นพุ่งเตรียมลายกรอบไม้หน้ากว้างเท่ากับหน้ากว้างผ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าไหมแพรวาลายนาคสิบสองแขน จังหวัดขอนแก่น ผ้าลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแคนแก่นคูน จังหวัดมหาสารคาม ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายดอกหมาก จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายสาเกต กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่ง หรือ กลุ่มนครชัยบุรินทร์ ประกอบด้วย สี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหางกระรอกสีแสด จังหวัดชัยภูมิ ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหมี่คั่นขอนารี จังหวัดบุรีรัมย์ ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหางกระรอกคู่ จังหวัดสุรินทร์ ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายโฮ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง หรือ ราชธานีเจริญศรีโสธร ประกอบด้วย สี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร และจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายกาบบัว จังหวัดศรีสะเกษ ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าสีลาวายกดอกลายลูกแก้ว จังหวัดยโส ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายยกสุนทร ผ้าลายลูกหวาย จังหวัดอำนาจเจริญ ผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ กระบวนการทำให้เกิดสี การย้อมสีผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ แต่ก่อนนั้นมนุษย์ได้มีการนำสีที่มาใช้โดยหาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสีจากพืช สัตว์ แร่ธาตุ ส่วนเส้นใยที่ได้นั้นก็เป็นเส้นใยจากธรรมชาติในการย้อมสีธรรมชาติ เส้นใยที่จะย้อมสีธรรมชาติได้สวยต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นจากพืชหรือจากสัตว์ ตัวอย่างของเส้นใยจากพืช อาทิ ฝ้าย ลินิน กัญชง ป่าน ส่วนตัวอย่างของเส้นใยจากสัตว์ เช่น ไหม ขนสัตว์ ซึ่งก่อนที่จะทำการย้อมสีได้นั้นจำเป็นต้องมีการเตรียมเส้นใยก่อน การเตรียมเส้นด้าย หนึ่ง ใส่ตามอัตราส่วนประมาณ น้ำ ยี่สิบ ลิตรต่อน้ำยาล้างจานเข้มข้น สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ คนให้ละลายเข้ากัน สอง นำเส้นด้ายใส่ลงไปในหม้อต้ม ให้น้ำท่วมเส้นด้าย กลับพลิกเส้นด้ายบ่อยๆ เพื่อให้ทำความสะอาดได้ทั่วถึง ต้มทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หรือตามเวลาที่เหมาะ สาม นำเส้นด้ายขึ้นจากหม้อต้ม แขวนเส้นด้ายคลายความร้อนและสะเด็ดน้ำ แล้วล้างเส้นด้ายในน้ำเปล่าให้สะอาดจนหมดฟอง แล้วเอาไปตาก เส้นด้ายแห้งสะอาดหมาดน้ำ แล้วนำไปย้อมสี ในกรณีที่ยังไม่ย้อมสีทันที ให้ตากจนแห้งสนิท แล้วเก็บเส้นด้ายในที่ที่ถ่ายเทสะดวก ไม่อับ หรือเก็บในภาชนะที่ป้องกันความชื้น การย้อมสีธรรมชาติ สีธรรมชาติได้จากพืชหลายชนิด หรืออาจจะได้จากสัตว์ โดยมากจะเป็นสีจากพืช ซึ่งใช้เปลือกแก่นรากหัวหรือเหง้า ดอกใบผลและเมล็ด และได้จากครั่งซึ่งได้แก่ จากสัตว์ที่เลี้ยงโดยใช้วิธีที่ปล่อยตามต้นจามจุรีหรือต้นพุทรา การย้อมร้อน การย้อมร้อนคือวิธีการย้อมที่ใช้ความร้อนสูง โดยประมาณ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เพื่อให้สีติดกับเส้นใยได้อย่างหนาแน่นและคงทน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผ้าสีสวยสดใส และทนทานต่อการซัก การย้อมโดยใช้สารช่วยติดสี สารช่วยติดสีหรือมอร์แดนต์ คือสารเคมีหรือสารจากธรรมชาติที่ใช้ในการย้อมสีธรรมชาติ เพื่อให้สีติดกับเส้นใยได้อย่างหนาแน่นและคงทนมากขึ้น ทำให้สีที่ได้มีความหลากหลายและสวยงามยิ่งขึ้น สารช่วยติดสีที่นิยมใช้ สารส้ม ได้จากการตกผลึกของเกลืออะลูมิเนียมซัลเฟต เป็นสารช่วยติดสีที่พบได้ทั่วไป เหล็ก ได้จากสนิมเหล็กหรือเกลือเหล็ก ช่วยให้สีเข้มข้นและมีความหลากหลายของเฉดสี ดีบุก ได้จากเกลือดีบุก ช่วยให้สีสันสดใสและมีประกาย ทองแดง ได้จากเกลือทองแดง ช่วยให้สีเขียวและน้ำเงินเข้มขึ้น สารช่วยติดสีจากธรรมชาติ เช่น แทนนินจากเปลือกไม้ ใบไม้ หรือผลไม้ สีย้อมสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ สีย้อมธรรมชาติ เป็นสีย้อมที่ได้มาจากแหล่งธรรมชาติโดยเฉพาะพืชและสัตว์ สีย้อมที่ได้มาจากส่วนประกอบพืช เช่น ส่วนลำต้น ส่วนดอก ส่วนที่เป็นเปลือก ตัวอย่างเช่น สีดำจากลูกมะเกลือ สีน้ำเงินจากต้นคราม สีเหลืองจากไม้โอ๊ก สีแสดจากดอกกรรณิกา สีแดงจากดอกเข็ม ส่วนสีย้อมที่มาจากสัตว์ เช่น สีม่วงแดงของคั่ง สีม่วงจากหอยสังข์หนาม เป็นต้น สอง สีย้อมสังเคราะห์ เป็นสีย้อมที่เกิดจากกระบวนการทางเคมี การย้อมสีสังเคราะห์ เป็นกระบวนการที่ใช้สารเคมีในการเปลี่ยนสีของวัสดุ เช่น ผ้า พลาสติก หรือเส้นใยสังเคราะห์อื่นๆ โดยทั่วไปแล้วขั้นตอนการย้อมสีสังเคราะห์จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของสี สารยึดติด และวัตถุที่ต้องการย้อมสี